คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
3เว้ยเรา23เว้ยเยอะกว่าเขาเว้ย
เยอะเหรอวะพี่ เออว่าเท่ากัน
มีใคร
เท่ากันไหน23 23
ไม่ดังจัดเลยว่ะน้อง
เฮ้ยพี่ ไม่ต้องพูดแล้วเราพูดตอนเล่นอย่างเดียว
บูทไม่ไงอ่ะสอนผมบูทมั่งดิ
ไม่บูทไม่พี่ไม่ได้บูท
อีกนาที
มันมี30 วินะ2เวฟนะดูดีๆนะ
อยากได้แบบตะโกนทีแล้วแบบหูฟังฝั่งตรงข้ามพังอ่ะ
เดี๋ยว24ไอ้สัตว์
เดี๋ยว
จบก็ได้บอสเขาได้
พี่ก้าวหน้า
ครับ
ไอติมอร่อยไหมพี่ชัยอ่ะ
ฮะ
ไอติมพี่กินอร่อยไหม
คนตีนไหมล่ะ
ไอผมถามอร่อยไหม
พอๆกันพอๆกันดีๆนะ
ดูของในตัวด้วยนะของใครเกินเปล่าเช็คด้วย
ชุบซ้ายชุบซ้าย ถ้าดันไปชุบซ้าย
ตามแผนนะโฟกัสหน่อยน้องอย่าพูดคุยเรื่องอื่นมา
ไว้
ลุงไว้เยอะฟังลุงไว้เยอะ
ไอ้ปากไม่ต้องเข้าวงไฟเลยนะรอจับตัวหลุดเลยรอจับตัวหลุดซ้ายอ่ะ
เดี๋ยวรอนะรอมันจะมีอีกเว็บนึงนะ
มีเว็บมันต้องเป็นกล่องเป็นสีเขียวปะ
อันนี้แหละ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 มา
ยังนะรออีก10 วิ
รอเว็บนี้รอเว็บนี้ถึงเล่นได้ ชุบซ้ายนะในวงอ่ะท่อซ้ายนะ เพื่อนสั่งกันนะเดินมาเดินมา ไปเนี่ยเล่นได้แล้ว
ไปเลยอยู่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 ไปเลย
ชุบเพื่อนเลยชุบเพื่อนเลยชุบเพื่อนเลยชุบเพื่อนชุบเพื่อนเลยชุบเพื่อนชุบเพื่อนเลยชุบเพื่อนเลยชุบเพื่อน
เรานอนตาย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 เสียนี้บอกเพื่อนชุบเพื่อนบอกเพื่อนชุบเพื่อน
พยายามดูเพื่อนด้วยบอกเพื่อนนะพยายามดูเพื่อนด้วยมึงคือแล้ว
เคสชุบเพื่อนดิเคสเราเคสคือแล้วเคสคือแล้วเปลี่ยนมีดเคส
เปลี่ยนมีดมึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆเปลี่ยนมีดเลยมึงใจเย็น
เห็นมีดเราจะชุบเลยไม้ไม่ต้องทำไรไม้ไม่ต้องไปแทรกเพื่อนเสียเวลา
ไม่ต้องนัวแล้วชิวแล้วไม่ต้องนัวแล้ว
ไม้ ไม้ออกเลยไม้ออกเลย
อะไร
ไม่รู้ว่าในวงนั้นอ่ะผมไม่รู้โดน
กูไม่ได้ไปตีตรงมึงเลย
มายัดไปเลยยัดไปเลยยัดไปเลยน้องยัดไปเลยยัดไปเลยครับยัดเลยเดียวยัดเดียว
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ยัดบ้านเลยยัดบ้านเลยมีคนยัดไปเลยมีคนยัดไป
ตายแล้วจะตายแล้วหยิบเพื่อนมา
ปากหนึ่งมันเบาเว้ยปากหนึ่งอ่ะ
ผมปากสูตรเลยแหละพี่
เออแล้วมึงเอาปากหนึ่งปากสูตรไป
เลือกเก็บเลยครับ อย่าลืมเช็คชื่อนะอย่าเพิ่งออกนะ เข้าวอลไว้ด้วย
ไม่ต้อง
ไม่ต้องหยิบเขาแล้วไม่ต้องหยิบเขาแล้วไม่ต้องหยิบอะไรเลย
อย่าเพิ่งออกนะ ไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับเช็คชื่อไหมพี่เช็คชื่อไหมเช็คชื่อไหม
พอเงียบกริบเลย
ผมเจ็บคอว่ะพี่
ชื่อตามเรียกฟังหน่อยเลี้ยว
บ้านพี่โตโต้
ฝั่งเดิม
ฝั่งเดิมเลย
เฮ้ยใครอยู่บ้านเลี้ยวมึงนำให้กูหน่อยดิไอเดือนใช่ปะ
เนี่ยหัวบ้านก็ยืนบนเส้นเนี่ย
ไม่แล้วกูเดี๋ยวจะบอกก่อนว่า
พี่เลี้ยวผมบ้านพี่เลี้ยว
แบบ
บ้านนี้ครับ
เงียบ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 ก่อนเงียบก่อน
ฟังพี่เลี้ยว
เออคือกู
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ